อ่ะ มีคนแนะนำนะคะว่าให้เอานิ้วทาบ 3 นิ้วก่อน 3 นิ้วเราเนี่ยเนาะ ทาบแบบนี้นะคะ แล้วก็
ทา
ทาเหนือ ลองเอาแปรงใส่สิ ทาเหนือนิ้วข้างบนนี่ ให้ทาเหนือนิ้ว ทาตรงนี้
มาดู 3 นิ้ว
อ่ะ มาดูค่ะ ทาบ 3 นิ้ว <laughs> บอแมน ทาบดีๆ เอาทาบดีๆ ทาบ 3 นิ้วไว้อย่างนี้ แล้วก็ทาข้างบนอ่ะ ทา เดี๋ยว ทาเลย มีคนแนะนำแบบนี้นะคะ หรือว่าต้องเป็นหน้ายางที่เราเปิดกรีดไปได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า หรือยังไง
3 นิ้ว
ใครมีวิธี
นี่
แนะนำดีๆก็แนะนำหน่อยนะคะ
คนมีความรักเลย
<laughs> รูปหัวใจเหรอ
คนมีความรัก
ใครมีวิธีดีๆก็แนะนำหน่อยนะคะ หรือว่าทาเหมือนกันแบบนี้ ทาแบบไหนก็ได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ แบบไหนยางก็ออกเนาะ พูดถึง หน้ายางมือใหม่นะคะ ประมาณ 2 ปี 2 ปีกว่าในการกรีดยาง ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ